โอ้ย โอ้ย ขนาดว่าฝนตกทุกวันดินก็แข็งแข็ง ฝนมันตก แต่มันไม่ตกแรง พี่หมื่นจะกิน ผักอันนี้วันนี้ มาขุดไปให้เขา แล้วก็จะมาขุด ออกแล้วแหละ เดี๋ยวมาขุดออกกัน จะปลูกถั่วลันเตา ได้เมล็ดถั่วลันเตามาแล้วโอ้หัก ฝากข้างบ้านซื้อให้เขาลืมซื้อแต่เขาบอกว่าเขามีเม็ดเก่าอยู่ ไม่หนาวหรอกวันนี้เพื่อนๆ อุ้ยดูต้นเลย ดูต้นดูต้นดูต้นนี่ เสียดายเนาะ จะเอาไว้กินไปเรื่อยๆก็ไม่ได้มันจะแก่ ต้องขุดออกหมดเลย ไปแช่แข็งไว้ อืม แบกผักกลับบ้าน เฮ้ยสวยไหมคะสวยไหมคะอืมสวยเหมือนคนขุดเลยเนาะ มันฝรั่งบดนะคะอันนี้ กินกับไอ เนื้อหมูอบนะคะ วันนี้พี่หมื่นแต่ยายไม่กิน ยายเมื่อวานได้เนื้อมาทำเนื้อแดดเดียวอยากกินส้มตำ แต่ก็อยากกินส้มตำก็อยากกินแต่กะทิเหลืออยู่ยายว่าจะทำห่อหมก ส้มตำค่อยกินวันหลัง เนาะทำเนื้อแดดเดียว ตากบนเตาผิง เตาอบ ของกินเพียบ ไม่อด <laughs> นี่จ้า ตรงขาหมู ขาหมูหน้านะเนี่ย ยายเอาลงเตาอบนะได้แล้วกับข้าวพี่เมือง เดี๋ยวของเรายังไม่รู้ว่ากินอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะคะ เสร็จแล้วจ้า น่ากินไหมเพื่อนๆนี่ แต่ยายตาไม่กินนะคะ เออ <laughs> เห็นไหม น่าอร่อยแต่ทำไมยายไม่กินยายก็ไม่รู้งง ยายก็แค่ทำน้ำจิ้มข้าวขาหมูก็ได้แล้วเนาะมันน้อยเนี่ยมันน่องเดียวเห็นไหมเอาไว้กินตอนเย็นก็หมด เราไปทำอย่างอื่นกินดีกว่าเงี้ย ไปไปเสิร์ฟโอ้ย ยายจะตำแตงมีแตงเลยอยู่แค่นี้เอาไว้ตั้งนานแล้ว เออ ตำแตงง่ายๆแล้วก็จะทอดเนื้อแดดเดียวแค่นั้นแหละกินง่ายๆ ทอดแคบหมูก่อน แคบหมูก็ทำเองนะคะแช่ ตู้เย็นไว้ ทำเสร็จแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้อยากกินก็มาทอดกินเนี่ยทอดทีละนิดทีละนิด ทอดเยอะก็กินไม่หมดคนเดียวเนาะ ฮะ ทอดทั้งหมูสามชั้นทั้งเนื้อแดดเดียว หมูสามชั้นนี่ ที่แกงเหลือวันนั้น ก็เลยเอามาทอด เมื่อวานไม่ได้เห็นถ้าเห็นนะจะหมักทำเป็นแดดเดียวไปแล้ว เอากินไป ทั้งหมูทั้งเนื้อ บรรลัยละทีเนี้ยบันเทิงละทีเนี้ย บอกแล้วยายตะง่ายๆ จริงๆวางแผนว่าจะทำห่อหมกนะวันนี้ห่อหมกใบตำเย เดี๋ยวกินเสร็จก่อนเดี๋ยวตอนเมนูตอนเย็น ทำไมถึงจะทำห่อหมกพอดีกะทิมันเหลือวันนั้นไง กลัวกะทิเสีย เอามาทำขนมเมื่อวานก็ยังเหลืออยู่ น่าอร่อยไหม เอาปลาออกมาแล้ว นี่โหระพาออกมาแล้ว เดี๋ยวไปเอาตำแยมาก็ทำห่อหมก เมนูตอนเย็น ห่อหมกใบตำแย นี่เสร็จแล้ว ว้าว น่าอร่อยไหม ปกติยายชอบตำ ราดข้าวตำแตง <laughs> กินคนเดียวเนาะ ตำราดข้าวไปเลย อืมแซ่บ มาจ้า นี่ แค่นี้ก็เยอะแล้วกับข้าว วันนี้โอ้หรูหราหมาเห่า ข้าวอุ่นนะคะ จะออกเหนียว ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าผสมกัน นี่ โอ้โห สุดยอด เนื้อทอด แคบหมู สามชั้นทอด ตำแตง มา กินกันเพื่อนๆ มาเด้อ ใครอยากก็มาเด้อ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา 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 กินกัน จะได้ไปเข้าสวนอากาศดี ใส่น้ำปูด้วยนะเนี่ย ซื้อมาจากเมืองไทย อืม แค่นี้ก็อร่อยแล้ว กระเทียมดอง อืม สามชั้น